มิล่า
ไม่เอาต้องแอบบี้สิ
มิล่า มิล่าตั้งหากแล้ว
ตรงนี้ที่ของฉันนะ
ของฉันตั้งหากแล้ว ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
ยายขี้อวดนี่ งั้นเราคงต้องเซ็นลายเซ็นด้วยกันแล้วแหละ
แฟนๆเราวิ่งเข้ามาแล้ว
อะไรนะ
พวกเขาวิ่งไปไหนกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ ขอบคุณนะ สวัสดีแฟนๆของฉัน
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะไซเรนเหรอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันรักพวกเธอมากเลยล่ะ
พอแล้วล่ะ ใจเย็นๆก่อนนะ
หนูรักคุณมากเลยค่ะเซ็นตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่สำหรับพวกเธอนะจ๊ะยายพวกขี้แพ้
ยายไซเลนนั่นมันเป็นใครกันแน่นะ
โอ้ลองดู Google กันหน่อยดีกว่านะ โอ้โอ้
อะไรนะ นี่มันดาว TikTok คนใหม่เลยนะ เราต้องเอาคืนแล้ว
เราต้องเอาคืนแล้วล่ะ บ้าบออะไรเนี่ย มันไม่ได้ผลหรอกนะพวกขี้แพ้ เสียงของฉันเนี่ยแกร่งที่สุดอยู่แล้วล่ะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้โอ้น่าสงสารชะมัดเลยล่ะ
คุณสุดยอดมากเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดก็เพราะนายเลยอะ
ไม่ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ฉันทนยายนั่นไม่ได้จริงๆน่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะ ฉันมีแผนนะ ทาดา
ทาดาอะไรอะ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ นี่ไง เข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อ ไม่เข้าใจอะ
เราก็จะทำให้เธอกลายเป็นดาวดัง เธอจะเป็นไซเรนสุดฮอตเลยไง
ไซเลนเหรอ ยังไงอะฉันงอกหางไม่ได้หรอกนะ
เชื่อฉันเถอะฉันคิดทุกอย่างไว้อยู่แล้ว นั่นไงหนังสือเวทมนต์ ดูนี่สิ
แต่เราจะเอามันมายังไงล่ะ
เดี๋ยวฉันไปหยิบให้เองมีสัญญาณการขโมยด้วยนะ ไม่ต้องห่วง เชื่อ skill ฉันได้เลยนะ
โอ้โอ้อะไรนะ โอ้เยี่ยมไปเลยล่ะ
ใกล้จะถึงแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ ประทับใจไหม
จริงๆแล้วมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้น่ะ
ขอบใจนะ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
มันก็สนุกดีออก เธอนี่ไม่รู้จักคำว่าสนุกเลยหรือไงน่ะ
เลิกหัวเราะฉันได้แล้วนะ
หยุดก่อนนะ จะฉีกกระดาษทำไมล่ะ แค่ถ่ายรูปก็พอแล้ว
อ๋อ จริงด้วยนะ ไอเดียดีมากเลยล่ะ
ขอบคุณ โอ้แจกันสวยมากเลยอะ
นี่จ้า
โอ้ อะไรเนี่ย นายถ่ายเซลฟี่ทำไมนะ
ก็เธอบอกให้ถ่ายรูปไง ฉันก็ถ่ายแล้วน่ะ
ให้ถ่ายรูปหนังสือตั้งหากแล้ว
ถ่ายรูปหนังสือเพื่ออะไรล่ะ
อ๋ออะไรเนี่ย
วิ่งก่อนเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
โอ้โอ้อันนี้ต้องเอาไปด้วย
ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ใช่ ทำงานสิ กล้ามแขน เยี่ยมเลยล่ะ มาเริ่มกัน อิ๋วน้ำมันปลา ต้มลงไปเลย ไปกันต่อ ใส่หัวหอมลงไปนิดนึง ผักอีกหน่อย ผักใบเขียวนิดหน่อยนะ โอ้น้ำซุปหอมมากเลยล่ะ ตอนนี้ต้องมาหั่นมันฝรั่งแล้ว โอ้ใช่ ขอบคุณกล้ามแขนด้วยนะ ใส่เครื่องปรุงอีกหน่อยดีกว่าวอลล่า กินให้อร่อยนะ
ฉันต้องกินนี่จริงๆเหรอเนี่ย ก็ได้ก็ได้ลองก็ได้ ยังไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะขายังอยู่เหมือนเดิมเลย ทำไมล่ะ งั้นฉันคงต้องกินหางเข้าไปด้วยแล้วล่ะ เนปจูนช่วยด้วย ทำไมมันไม่ work ล่ะ หรือเธอผสมส่วนผสมยาผิดน่ะ หางไม่มีเลยสักนิดน่ะ อะไรนะ เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ใช่น้ำยาวิเศษเหรอ แค่น้ำซุปธรรมดาธรรมดาเอง ต้องทำทุกอย่างเองจริงๆเหรอเนี่ย เปลือกหอย สาหร่าย เยี่ยม ไปกันเลย ขอให้มันได้ผลด้วยเถอะว้าว เอาช้อนมา อะไรนะปีเป็ดเหรอ ก็ได้ก็ได้ ขอฉันลองหน่อย โอ้ได้ผลด้วยอะโอ้ย หางฉัน เราทำได้แล้วล่ะ มัวยืนมองอะไรอยู่ล่ะ ช่วยฉันหน่อย
มีหางแล้วดูดีมากเลยล่ะมีล่า
เบาๆหน่อย วางฉันลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ฉันนี่แข็งแรงสุดๆเลยล่ะ ต่อไปก็ต้องแต่งหน้า ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไงนะไปกันเลย
เดี๋ยวฉันเดินไม่ได้นะ ตอนนี้ฉันมีหางแล้ว ทำอะไรเองไม่ได้เลยอะอะไรนะ ฉันมีหางแล้ว ไม่เห็นเหรอ
ก็ได้ เดี๋ยวไปเองก็ได้นะ โอ้ฉันมีซุปอยู่แล้วเนี่ย จะทิ้งก็เสียได้นะ ขอกินหน่อยนะ อร่อยจังเลยนะ
เยี่ยม
ใครร้องไห้อยู่เนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ
บะหมี่ที่ฉันชอบที่สุด โดนผู้ชายคนนั้นขโมยไปแล้วอะ
ในที่สุดฉันก็ได้กินสักทีนะ อร่อยจังเลยนะ
แล้วฉันจะกินอะไรต่อละทีเนี้ย
รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยพี่ชาย เอาซุปของฉันไปก็ได้นะ สุขภาพดีกว่ากินบะหมี่ต้องเยอะแน่ ซุปหรือบะหมี่ เอาไปเลยเลือกถูกแล้วล่ะงั้นฉันไม่กลัวแล้วนะพี่ชายนี่อย่าร้องเลยนะฉันเอาบะหมี่มาคืนเธอแล้วล่ะ
ทำได้ยังไงเนี่ยขอบคุณมากเลยนะฉันเนี่ยรักบะหมี่ที่สุดเลยล่ะ
เช็ดคราบมัสคาร่าออกก่อนนะ
ดีขึ้นแล้วล่ะแล้วฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างนะ
อ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้วยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะเธอไปช่วยมิล่าหน่อยนะ
เธอมีหางด้วยเหรอดูเท่มากเลยอะแต่ฉันจะช่วยยังไงอะช่วยแต่งหน้าให้ฉัน
เรามีแปรงมีอายแชโดว์แล้วแต่เราต้องมีอย่างอื่นด้วยนะถุงน่องไงล่ะ
ถุงน่องอะไรนะรู้แล้วนี่ไงล่ะ
ไม่เอาแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า
ล้อเล่นหรือเปล่า
ฉันมีนี่ด้วยแต่มันขาดหมดแล้วล่ะ
ใช่เราต้องการอันนี้แหละงั้นมาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า
แน่ใจนะชมพูนิดหน่อย ม่วงพาสเทลอีกนิดนึง
อันนี้
เลิศเลยล่ะ ต่อด้วยลิปสติก แล้วก็ไข่มุก เสร็จแล้วล่ะ
สวยไหมอะ
ดูเองเลยเธอชอบไหมล่ะ
สวยมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะ
ฉันยินดีช่วยนางเงือกเสมอเลยล่ะบ๊ายบายนะฉันทำครบหมดแล้วล่ะมา high five โอ้บ๊ายบาย โอ้มิล่าเธอดูปังมากเลยล่ะ
ต่อไปฉันก็ต้องแต่งตัวสวยๆด้วยอะ
มามามาเดี๋ยวฉันหาสไตล์ใหม่ๆให้เองลองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวนี้ดีนะ
โอ้ไม่เอาอันนี้อะ
แล้วก็ตัวนี้ล่ะตัวนี้
แอบบี้พอดีแล้ว พอ
อะไรล่ะโอ้เดี๋ยวก่อนสิ
ลองนี่หน่อยเป็นไงล่ะ
เป็นอะไรของเธอเนี่ย
โอ้นี่แหละที่ต้องการน่ะ
เข้าใจแล้ว เฮ้ยช่วยเอาหางออกจากโต๊ะก่อนได้ไหมเนี่ยขอบใจนะ เดี๋ยวฉันจะทำ prop สวยๆให้เธอเอง วาด pattern ก่อนนะทำให้เนียบเลยล่ะ ตอนนี้ต้องร้อยด้วยด้ายแล้วก็เข็ม
เป็นไงบ้างอะได้ยังให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้องหรอกนะ
ก็ได้ก็ได้
เอาหน่อยนะเจ้าได้บ้านี่มันดื้อจริงๆเลยอะต้องให้ฉันง้อใช่ไหม แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ เย้ทำได้แล้วล่ะมิล่าตื่นได้แล้วฉันลอยได้แล้วล่ะ
ยินดีด้วยนะ
เธอแพ้แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันต้องเอามาเย็บให้ติดกัน แล้วก็ใส่ลายตรงนี้ ออกมาสวยมากเลยล่ะ เฮ้ยมิล่าว่าไงบ้างอะ
เธอใส่อะไรอยู่นะเอามันนี่เลยนะของฉันตั้งหากเล่า
เธอเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
มัน perfect มากเลยอะ
perfect มากเลยล่ะฉันเบื่อมากเลยล่ะนั่นมันใครกันนะ
ถ้าเต้นบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต้นไม่ได้สักทีนะ
นี่ต้องการให้ฉันช่วยหน่อยไหมล่ะ โอเคไหม
ฉันทำลายสถิติ Dance Battle ไม่ได้เลยอะฉันเกลียดการเต้นฉันเกลียดสิ่งนี้มากๆเลยอะ
ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะช่วยยังไง
เอาจริงดิ
ลองตอนนี้เลยก็แล้วกันนะ เก่งมากเลยล่ะ
ในที่สุดฉันก็ทำลายสถิติได้แล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะที่นี่ที่ไหนนะ
ยินดีต้อนรับนะ
โอ้หวัดดีเอาชิปหน่อยไหมไม่ดีกว่าฉันไปดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องการให้นายช่วยหน่อยนะช่วยทำผมให้มิล่าหน่อยได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยมือเบาๆหน่อยสิ ทรงนี้มันไม่เข้ากับฉันเลยล่ะฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ติดกิ๊บขึ้นไปก่อนนะแบบนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะแล้วนายจะทำทรงผมอะไรให้มิล่าล่ะมาดูกันว่าทรงไหนเนี่ยเป๊ะที่สุดนะ
อะไรนะไม่เอาอะ จริงจังเหรอ แย่มากเลยอะ
Wow.
ทรงนี้แหละ perfect
ทรงผมเลิศมากเลยล่ะเพื่อนขอบใจนะ
เพื่อนเธอเท่มากเลยล่ะแอบบี้
รู้อยู่แล้วล่ะ
ฉันต้องการลูกปัด
ฉันรู้แล้วไม่เอาดีกว่า อะไรนะ
กินหอยนางรมสิ
หอยนางรมเหรอ โอ้โอ้ไม่เอาอะ
นะถือว่าเพื่อฉัน
ก็ได้ก็ได้
แล้วก็ใช่เลยว้าวไข่มุกจริงด้วยอะ แหละฉันต้องการไข่มุกอีกอะ
ฉันไม่อยากกินแล้วนะ
มันสนุกนะ
ไม่เอา
ขอบคุณมากเลยนะ
เออ
ได้เวลาร้อยไข่มุกแล้ว แบบนี้แหละ เป๊ะเลย แล้วก็เอามาต่อกับโซ่ น่ารักมากดูสิสวยเวอร์เลยอะ
อ่ะฮะ
เยี่ยมเลยล่ะเราได้สร้อยแล้ว ต่อไปก็เรื่องเสียง
เตรียมตัวซ้อมเสียงหนักๆได้เลยนะกับคนที่เก่งที่สุดไงล่ะ
อะไรนะ
เอาเลยมาเริ่มกันเลย เป่าเป่าได้เลยนะ
ลูกบอลบ้านี่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะทำไม่ได้อะ
อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ
ก็ได้ก็ได้เธอชนะแล้วล่ะ ว้าว ได้ผลด้วยอะ
เก่งมากเลยล่ะเธอพร้อมแล้วจับไมค์ได้เลยนะ
ว้าวหูของไซเลนฉันไม่ได้มีแค่เสียงที่สุดยอดนะฉันมีหูที่สุดยอดด้วยอะ
พวกเราเนี่ยเป็นทีมที่โคตรเจ๋งเลยล่ะแล้วก็พร้อมขึ้นแสดงแล้วด้วย อะไรนะเสียงปรบมือไปไหนหมดแล้วล่ะปรบมือสิ
น่าเบื่อมากเลยอะ
ไปดีกว่าไม่น่าสนใจเลยอะอะไรนะแฟนๆของฉัน
ไม่จริงอะโปสเตอร์ของฉัน
เอารูปมาคืนให้นะ
พวกแกจะต้องเสียใจ ฉันพร้อมจะยึดเวทีแล้วล่ะ
นี่รปภ.
ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วล่ะ
ใครนะ ไม่รู้จักเหรอจ๊ะก็ดาวดังไงล่ะ
ถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวฉันเซ็นให้นะ
ก็ได้ก็ได้
เยี่ยมไปเลยล่ะอะไรนะฉันจะเอาเซลฟี่ของคุณไปทำไมกันเล่าคนที่กำลังติดเทรนด์คือฉันต่างหากแล้ว
ไม่ใช่หรอกนะตอนนี้เคป๊อปไอดอลกำลังกลับมาติดเทรนด์แล้วล่ะบ๊ายบาย
อีกแล้วเหรอ
โอเคไปกันเถอะ หยุดก่อนนะ รายงานจากที่เกิดเหตุรายการของที่จัดแสดงถูกขโมยไปแล้วล่ะโอ้ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เจอหนังสือเวทมนต์แล้วล่ะปิดคดีได้แล้วฉันต้องได้เลื่อนขั้นแน่นอน <laughs> ฮ่าบ๊ายบายจ้าที่รัก